รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมครับหลายเดือนที่ผ่านมานี่ต้องบอกว่าผู้คนนี่เจอเรื่องราวต่างๆมามากมายเลยทั้งในเรื่องของโควิดเองที่ปัจจุบันยังคงวนเวียนอยู่รวมไปถึงเรื่องของการทำงานของแต่ละคนนะครับที่แม้เศรษฐกิจตอนนี้จะยังไม่ดีขึ้นแต่ก็คงต้องทำงานหาเลี้ยงชีพกันต่อไป วันนี้เราเดินทางมากันที่เกาะพะลวยนะครับเกาะที่ได้ชื่อว่าเป็น Virgin Island หรือว่าเกาะพลังงานสะอาดต้นแบบของประเทศเรานะครับเกาะที่แม้แต่คนสุราษฎร์แท้ๆเองก็ยังจะไม่ค่อยรู้จักกันมากนัก และในบรรยากาศสงบท่ามกลางท้องทะเลอ่าวไทยบนเกาะแห่งนี้นี่เองวันนี้เราจะมาหาที่พักสงบจิตสงบใจกันที่สำนักสงฆ์บนเกาะแห่งนี้กันครับ พี่หญิงหรือว่าคุณจุฑาทิพย์พลนามอินนะครับชาวบ้านที่อาศัยบนเกาะพะลวยก็ได้เล่าให้ฟังว่าพื้นที่บริเวณนี้คุณแม่สามีของพี่หญิงก็คือคุณแม่สุดานะครับที่เป็นคนเกาะพะลวยซึ่งปัจจุบันก็ได้เสียชีวิตไปแล้วก็ได้มอบที่ดินจำนวนยี่สิบไร่เพื่อสร้างสำนักสงฆ์บนเกาะพะลวยซึ่งคุณแม่ก็อยากจะให้เป็นจุดศูนย์รวมของชาวเกาะพะลวยตอนนี้ก็ผ่านมากว่าสามสิบปีมาแล้วแหละครับ
อ่าดั้งเดิมที่แปลงนี้เป็นของแม่สุดาแสงสีนะคะ อ่า ได้มอบให้กับสำนักสงฆ์เกาะพะลวยนะคะเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบ ไร่ แม่ ต้องการจะให้ตรงนี้เป็นจุดศูนย์รวม ของชาวเกาะพะลวยอะค่ะอ่าก็เลยได้มอบที่ดินตรงนี้ให้แล้วโยมเป็นลูกสะใภ้ได้มาสานต่อซึ่งตอนนี้แม่ได้เสียชีวิตไปแล้วค่ะ คือความตั้งใจของแม่อยากให้เป็นจุดศูนย์รวมแล้วพี่หญิงก็เลยมาสานต่อค่ะ ประมาณเกือบสามสิบปีมาแล้วค่ะยี่สิบถึงสามสิบปีอะค่ะ จะเป็นที่พักสงฆ์ของพระธุดงค์นะคะ ค่ะพระธุดงค์มีพระ ธุดงค์องค์หนึ่งเดินธุดงค์มาท่านมานิตนะคะซึ่งตอนนี้ก็เสียชีวิตแล้วท่านมาตรงนี้ท่านชอบพอท่านชอบท่านขอซื้อจากแม่แม่ไม่ขายแต่แม่แม่มอบให้เลยอะค่ะ ค่ะตั้งแต่นั้นมาก็เริ่ม เริ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ไม่มีพระอยู่ประจำนะคะ ก็จะมีพระธุดงค์มาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะจนตอนนี้มีพระมาประจำพรรษาจริงๆสองพรรษาแล้วก็คือท่านเสกสรรเนี่ยค่ะ
ก็โดยประวัติความเป็นมาของสำนักสงฆ์ ก็คร่าวๆว่ามีหลวงปู่คำมี มาได้ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปีมาแล้ว แต่ว่าตอนนั้นท่านจะทำสำนักสงฆ์อยู่ที่อ่าวสี่ณตอนนี้ที่อยู่ตรงนี้เป็นอ่าวสอง ก็คืออ่าวสองตรงนี้ที่เริ่มต้นจะเป็นหลวงปู่ศรี ท่านเป็นทหารเก่าแล้วท่านก็ บวชแล้วก็มาอาศัยน่าจะธุดงค์มาเหมือนกัน มาอาศัยอยู่ที่เกาะพะลวยแห่งนี้ แล้วก็ ช่วยโปรดญาติโยมบิณฑบาต แล้วก็ให้ญาติโยมได้ทำบุญ ต่อมาก็ ผ่านกาลเวลามาก็มีหลายรุ่นแต่ว่าบางรุ่นนี้อาตมาก็ไม่ได้ทราบประวัติจนมาถึงรุ่นอาตมานี้ก็ได้คุณโยมหญิงถวายที่ตรงนี้ให้ยี่สิบไร่เพื่อทำเป็นสำนักสงฆ์เพราะว่าทางวัดของข้างบนหลวงปู่ศรีนี่ก็คือทรุดโทรมไปประมาณหนึ่ง แล้วก็ด้วยภาวะเศรษฐกิจอย่างที่ว่าเรื่องโควิดเรื่องโรคระบาด ก็คือกำลังทรัพย์กำลังทุนของญาติโยมก็คือ น้อยลงน้อยลงก็คือ ตอนนี้ก็คือว่าเริ่มตรงสำนักสงฆ์นี้ไปไปเรื่อยๆก่อนแล้วค่อยๆพัฒนาไปด้วยกันถ้าถามว่าตรงนี้ก็คือ แทบจะไม่ค่อยเหมือนใคร ก็คืออยู่ริมทะเลเลยอ่าก็คือ จะ เหมือนถ้าพูดตรงๆก็เหมือนตากอากาศ <laughs> แต่ว่าก็อยู่สบายอยู่สบายเป็นบรรยากาศก็คือบรรยากาศทะเล อยู่สบาย
ความเปลี่ยนแปลงจากอดีตจนถึงตอนนี้นะครับ ทางพี่หญิงก็สานต่อเจตนารมณ์ของคุณแม่สุดา จนตั้งเป็นสำนักสงฆ์ได้สำเร็จ และมีชาวบ้านเข้ามายังจุดศูนย์รวมแห่งนี้กันมากขึ้น ทั้งในวันปกติและในยามที่มีงานบุญต่างๆครับ
ที่พี่หญิงมาอยู่ที่นี่แรกๆนะคะ มีศาลาด้านบนหนึ่งหลัง แล้วก็เมรุเผาศพ หนึ่งนะคะ แล้วก็มีกุฏิอีกหนึ่งหลังด้านบนนะคะ แต่ตอนนี้ก็มีเพิ่มพี่หญิงมาสานต่อ มีเพิ่มด้านล่าง มีกุฏิสามหลัง แล้วก็ดึงจิตใจญาติโยมเข้ามาทำบุญนะคะ ได้เยอะพอสมควร ก็คือมีวันพระวันเทศกาลตายายของชาวใต้เนี่ยจะมารวมตัวกันที่นี่นะคะ งานเดือนสิบ งานเข้าพรรษาออกพรรษาอะไรเนี่ยค่ะ วันพระ อะไรเนี่ยค่ะ พี่หญิงก็จะพยายามไปเชิญชวนชาวบ้านมาวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพี่หญิงมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆนะคะ เอ่อ แม่ทุกเช้าแม่จะต้องทำปิ่นโตให้พี่หญิง มาถวายพระ อ่าที่วัดนะคะ ทุกๆวันพี่หญิงเสร็จแล้วพอแม่เสียชีวิต แล้วก็มีพระมาจำอยู่ พี่หญิงก็จะ เช้าทุกวันนะคะหกโมงครึ่งพี่หญิงก็จะขับรถยนต์ พาพระ พระถ้าว่าพระสามองค์มากกว่าสามองค์พี่หญิงจะไปส่งที่อ่าวหนึ่ง แล้วก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปถึงอ่าวสามหมุนเวียนไปอ่าวละหนึ่งอาทิตย์อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ไปส่งแล้วก็รับกลับ เพราะระยะทางที่เราเดินทางอ่ะมันประมาณไปกลับประมาณแปดกิโลอะค่ะ ซึ่งพระจะธุดงค์เลยก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงอะค่ะก็จะถึง เช้ามาก็ไปรับส่งพระบิณฑบาตเวลาประมาณหกโมงครึ่งแล้วก็มาส่งพระเสร็จแล้วพี่หญิงก็จะมาปัดกวาดศาลามาเก็บกุฏิข้างล่าง กวาดใบไม้กวาดอะไรเนี่ยจะเสร็จประมาณแปด แปดโมงครึ่ง พี่หญิงมาด้วยใจบริสุทธิ์นะคะพี่หญิงไม่ได้มาจุดประสงค์อะไรและอย่างหนึ่งอยากสานต่ออ่าที่ว่าแม่ต้องการให้ให้ทำอะค่ะ ตอนที่แม่มีชีวิตอยู่แม่แม่ต้องการให้ทำ จุดนี้เพราะแม่แก่แล้วแม่ทำไม่ได้ ก็ทำตามความประสงค์ของแม่นะคะ
จากสภาพทางภูมิศาสตร์ของเกาะพะลวยที่เป็นทะเลและป่าเป็นสัดส่วนใหญ่ พระเสกสรรก็ได้บอกเล่าถึงประสบการณ์ในการเดินธุดงค์ในป่าว่าเป็นอย่างไรบ้าง และสิ่งต่างๆที่ได้พบเจอนั้น ปัจจัยและสาเหตุก็คือ กรรมนำพา การมีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ ซึ่งท่านจะได้เล่าให้ฟังกันครับ
ในครั้งแรกที่ไปเนี่ยหนักกว่านี้อ้วนกว่านี้นะนี่ก็ยังไม่ผอมนะ มันหิวก็หิวร้อนก็ร้อนของก็หนัก มันอยู่ที่ใจเนี่ยถ้าใจไม่พาไปมันไม่ไป อืมแล้วอย่างขึ้นเขา ต้องขึ้นเขาต้องข้ามเขาเนี่ย ใจมันจะถอดจะถอดแต่ว่า มัน มันมันบอกว่า ครั้งหนึ่งอ่ะมันไม่ถึงกับตายหรอกเออไปต่อเถอะก้าวไปคือแบบเริ่มก้าวเริ่มก้าวเริ่มก้าวมันไปของมันเอง
อืม
ถ้า สิ่งลำบากสุดก็คือใจนะ ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนเหมือนอย่างเงี้ยมาทะเลมาอยู่เงี้ยมองไปทางไหนก็มีแต่ลมมีแต่ทะเลมันมันถ้าพูดในความเป็นคนมันคือเหงานะ นี่ก็พูดได้ว่ามันก็รู้สึกเหงาแต่ถามว่าทำไมมันอยู่ได้มันใช้หลักธรรมอยู่ ครองตนอยู่ไปด้วยหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าให้ไว้ เอ่ออะไรที่มันเกิดอะไรที่มันกระทบเราวางมันได้เราวาง อะไรเราปล่อยมันได้เราปล่อย และอีกอย่างเรื่องหนึ่งก็คือกรรม ถ้าเราไม่มีกรรมร่วมกันเนี่ย ไม่สามารถเกิด คือเรียกที่พระเจ้าเรียกว่าเหตุและปัจจัย ไม่สามารถเกิดเหมือนอย่างอาตมามาที่เนี่ยเคยมีกรรมร่วมที่นี่มาถึงอาตมาถึงมีกรรมพามาที่นี่ เออเหมือนกันกัน บางทีเสือมันอาจจะอยู่ห่างเราแค่ร้อยเมตรอ่ะแต่บางทีอาจจะมีกวางตัดหน้ามัน ไม่ให้มันหันมาหาเรา
อืมมันก็เบี่ยงเบนไปหากวาง
เออ อ่าไปหากวางในทางที่เราเดินอยู่โดยที่เราไม่รู้ว่ามีเสืออยู่นะ
ครับ
อันนี้คือเรื่องกรรมนำพา อืม
อืมหมายถึง
กรรมที่มีต่อกันว่า ชาติที่แล้วชาตินี้หรือชาติไหนเราเคยทำกันไว้ เหมือนอย่างที่ประวัติประวัติของศาสนาพระพุทธเจ้าคือพระโมคคัลลานะเนี่ยเป็นพระที่มีฤทธิ์ มาก พระสารีบุตรมีเป็นพระที่มีปัญญามากตอนที่พระโมคคัลลานะเนี่ยสำเร็จก่อนเพราะมีฤทธิ์มาก สำเร็จแล้วจะไปนิพพานแล้ว ติดกรรมที่ชาติหนึ่งเนี่ยเคย พ่อแม่ตาบอดแล้วก็เอาโจรเนี่ยมาฆ่าพ่อแม่
อ
เออื
ม
ตัวเองจะนิพพานเนี่ยต้องไปโดนโจรตีจนตายก่อน เพื่อให้หมดกรรมก็คือเป็นชาติที่แล้วของพ่อแม่
อืม
แล้วก็ตัวเองรวมร่างใหม่เพราะมีฤทธิ์แล้วก็ไปลาพระเจ้านิพพานเรื่องที่บอกเมื่อกี้ก็คือเหมือนกันว่า มันกรรมกรรมนำพา เพราะว่ามีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้พบเจอกันเพราะเหตุปัจจัยมันถึงพร้อมแล้ว มันพร้อมด้วยเหตุและมีปัจจัยพร้อม มันถึงได้พบเจอกัน ไม่ว่าจะช้าเร็วสุดท้ายก็จาก
และจากในสถานการณ์ปัจจุบันเรื่องราวของโควิด สิบเก้า ที่ถือว่ากระทบหลายๆภาคส่วนด้วยกัน ผู้คนนับล้านต้องรับมือกับความเครียด ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน ทางพระเสกสรรเองท่านจึงได้ให้ข้อคิดคติธรรมในการทำงาน รวมถึงการใช้ชีวิตในช่วงโควิด สิบเก้า เพื่อจะได้ก้าวข้ามปัญหานี้ไปด้วยกัน
คำถามนี้ต้องแยกเป็นสองอย่างว่าเป็นโลกธรรม แล้วก็เป็นในทางธรรม ก็คือถ้าถามมองในเรื่องวัตถุ ความก้าวหน้าตรงนั้นก็คือ จะพาความสบายความสุข ความปิติยินดีมาให้เรา แต่ตรงนั้น มันคือ มันคือของของชั่วคู่ชั่วคราว แต่ถ้าในทางธรรมมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่ถ้าตามคำถามนี้ก็ มันก็คือต้องใช้ คฤหัสถธรรมสี่ประการที่ว่าเพื่อผลักหนุนผลักดันให้ให้ให้ไปสู่จุดหมายแล้วก็เป้าหมายที่ตั้งไว้ ก็ต้องมี หิริโอตตัปปะ แล้วก็ความเมตตาต่อกัน ถ้าคนที่มีหิริ เกรงกลัวต่อบาปละอายต่อบาป แล้วก็มีเมตตาต่อกันเนี่ยมันก็ จะ ไม่พยายามที่ว่า ทำอะไรให้เกิดความขุ่นข้องกันเป็นปัญหากันเอารัดเอาเปรียบกัน ก็จะช่วย ช่วยให้ สามารถ ไปด้วยกันทำงานด้วยกันทำงานร่วมกันผ่านพ้นไปได้ ให้ปัญญาแก่สาธุชนทั้งหลายในยุคสมัยนี้ที่เกิดปัญหาวิกฤตโควิดและโรคระบาดต่างๆและก็ปัญหาเศรษฐกิจ ก็ตามหลักพระพุทธเจ้านั้น ก็คือให้ฆราวาส มีศีลห้า เมื่อมีศีลห้าพร้อมบริบูรณ์ก็สามารถ ดำรง ตนได้อย่างปกติสุข ปกติสุข แต่ที่อาตมาจะเพิ่มเติมให้นั้นก็คือฆราวาสธรรมสี่ ฆราวาสธรรมสี่นั้น มีสี่ประการ ข้อที่หนึ่งนั้นก็คือขันติ ขันตินั้นก็คือความอดทน เมื่อมีความอดทน อดกลั้น ต่อสิ่งที่ยากลำบาก ต่อสิ่งที่เป็นอุปสรรค ก็จะสามารถทำให้เราผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ข้อที่สองนั่นก็คือสัจจะ ถ้าคนเรามีสัจจะคือความซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ในสิ่งที่ชอบ ซื่อสัตย์ต่องานที่ทำ ก็จะมีความรัก ความอดทน ต่องานที่ทำนั้นได้ ก็สามารถก้าวผ่าน แล้วก็เจริญก้าวหน้าไปในงานนั้นได้ ข้อที่สาม ก็คือธรรมะ ธรรมะนั่นก็คือความเพียร ความอุตสาหะ เมื่อเรามีความอดทน มีสัจจะแล้ว ถ้าเรามีความเพียร มีความอุตสาหะ เราก็สามารถก้าวผ่าน ก้าวพ้นปัญหาต่างๆไปได้ ข้อที่สี่ก็คือจาคะ จาคะก็คือความเสียสละ ในยุคที่พบปัญหา พบความยากลำบากเหล่านี้ ถ้าเรามีการเสียสละ ประโยชน์ส่วนตน เพื่อประโยชน์ส่วนรวม เห็นแก่ญาติพี่น้อง เพื่อนร่วมโลก และผู้ใกล้ชิดเพื่อนร่วมงาน เมื่อเราเสียสละให้เขา เขาก็จะเกิดความรักใคร่ชอบพอ เอ็นดูต่อเรา สามารถเกื้อหนุนช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ ก็จะผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกัน ก้าวผ่านปัญหาไปด้วยกัน คติที่อาตมาถือตอนเป็นโยมก็คืออุปสรรคที่เกินทนจะหลอมคนให้ทนทาน ก็คือถ้าเปรียบเทียบกับธรรมะ ก็คือขันตินั่นแหละ ความอดทนอดกลั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเวลามันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ เวลาผ่านมันจะพิสูจน์ ถ้าเรามีความอดทนอดกลั้นพอ อุปสรรคทั้งหลายมันก็จะเป็นเครื่องทดสอบเครื่องพิสูจน์เราว่า เรานั้นเป็นเพชรแท้ไหม ท้อก็เป็นท้อก็คือถ่านผ่านก็คือเพชร
ต้องบอกว่าหลักพุทธธรรมกับการดำเนินชีวิตในยุคปัจจุบัน การใช้ชีวิตและการดำรงชีวิตอยู่ นับว่าเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าจะต้องต่อสู้กับปัญหาน้อยใหญ่นานับประการนะครับ ทั้งปัญหาการครองชีวิต ปัญหาสังคม เศรษฐกิจ การเมือง และปัญหาสุขภาพ ซึ่งแต่ละคนก็มีปัญหาที่แตกต่างกันไป ชีวิตเราควรเป็นอยู่อย่างมีความสุขนะครับ เหมือนกับที่พี่หญิงได้ค้นพบณที่สำนักสงฆ์บนเกาะพะลวยแห่งนี้
ทุกๆวันที่ได้ทำรู้สึกว่าตัวเองจากที่ว่าคนใจร้อนใจอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นคนใจเย็นขึ้น ซึ่งได้ฟังคนอื่นที่เขาว่าเราอย่างง้นอย่างนี้ คือทำให้เราใจเย็น เราจะเพิกเฉย เราจะไม่เอาคำนั้นมาใส่สมองเรา ค่ะ นั่นคือเราเข้าเข้าถึงได้นิดหนึ่งแล้ว ทุกคนมีปัญหาในชีวิตกันหมด ลองเข้ามาฟังธรรมะ ดูบ้าง เผื่อมันจะเราจะเอ่อ ไม่ต้องอะไรมากมายกับชีวิตใช่ไหมคือทุกคนมีปัญหาหมดที่นี่ใช่ไหมคะเราเข้ามาแล้วจะเหมือนพี่หญิงพี่หญิง อยู่แบบสบายๆค่ะ คือไม่เครียดไม่อะไรแล้วต่อไปนี้ทั้งๆที่ปัญหาทุกคนมีหมดแต่พี่หญิง ไม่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 คิดอะไรมาก ค่ะอยู่สบายๆค่ะ ซึ่งพี่หญิงถ้ามีโอกาสพี่หญิงก็จะ เสริมเข้าไปเรื่อยๆซึ่งที่ผ่านมานี่ก็ถือว่า พอใจพี่หญิงในระดับหนึ่งค่ะซึ่งมีกุฏิมีห้องน้ำอะไรเนี้ยก็ด้วยศรัทธาของญาติโยมด้วยที่ร่วมกับพี่หญิงซึ่งพี่หญิงคนเดียวก็ไม่สามารถที่จะทำได้ค่ะ ที่นี่เป็นแหล่งที่เงียบสงบนะคะ แล้วก็มีจุดศูนย์รวมของชาวเกาะพะลวยแห่งหนึ่งคือสำนักสงฆ์เกาะพะลวยแห่งนี้นะคะจุดศูนย์รวมจิตใจของชาวเกาะพะลวยอยากให้นักท่องเที่ยวรู้จักค่ะ ว่ายังมีสำนักสงฆ์ อยู่ที่นี่เหมือนกันค่ะ
ณสำนักสงฆ์ตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มได้สองปีแต่ถามว่าถ้าจิตใจชาวบ้านเกาะพะลวยนี่ มีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาเยอะอยู่แล้ว ไม่เคยให้พระสงฆ์หรือ พระที่จาริกมานี่ได้ลำบากก็คืออุปถากอุปถัมภ์ กันทั้งเกาะเวลามีงานอะไรก็ร่วมมือกันทั้งเกาะส่วนใหญ่ก็คือจะมานิมนต์พระล่วงหน้าก่อนว่าจะถึงวันนี้จะถึงเวลานี้ก็คือจะจัดงานวันอาสาฬหะนะ วันมฆะนะวันวิสาวันเข้าพรรษานะก็ แทบทั้งเกาะแหละก็จะหยุดงานหยุดภาระที่ตัวเองมีมาร่วมบุญบนศาลาข้างบนณตอนนี้คือ มองว่าก็คือต่อไปก็คงต้องอาจจะต้องมีศาลาเพื่อรองรับญาติโยมหรือ อุโบสถเพราะว่าตั้งแต่รุ่นสี่สิบหรือห้าสิบปีที่ผ่านมานี้ ยังไม่มีศาลาและหรืออุโบสถที่เป็นกิจลักษณะเพื่อรองรับกิจกรรมทางสงฆ์ แต่ตรงนั้นก็ยังมองว่ายังเป็นเรื่องอนาคตแต่ณตอนนี้ก็คือ มองในส่วนของจิตใจมองในส่วนของว่า จะทำยังไงที่ว่า จะพา ญาติโยมแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยมี มีจิตใจที่จะเข้าถึงแก่นของพุทธศาสนาโดยตอนนี้ศรัทธาดั้งเดิมเนี่ยมีละ พื้นฐานมีละแต่ว่ายังไม่มีผู้ที่ว่าจะกล่าวลึกลงไป อธิบายถึงความเข้าใจให้มากขึ้น มองมองให้เห็นในจุดที่ เป็นประโยชน์ ส่วนรวมมากขึ้น
คุณผู้ชมครับหากว่าเราเบื่อหรือว่าเหนื่อยล้าจากการทำงานก็ลองใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองดูบ้างนะครับอาจจะแวะมาที่นี่หรือว่าแวะตามสถานที่อื่นๆดูแต่ถ้าหากไม่มีเวลาก็ลองอยู่บ้านแล้วหาเวลาอยู่กับตัวเองสักพักนะครับเพื่อจะทำให้เราใช้ชีวิตได้สงบแล้วก็ดีขึ้นเนื่องจากเราจะได้อยู่กับตัวเองแล้วก็ทบทวนในสิ่งต่างๆที่เราได้ทำขึ้นมาครับ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องลาไปก่อน ใช้ชีวิตในเช้าวันใหม่อย่างมีสติและมีความสุข สวัสดีครับ